2เคล็ดลับค่ะ นะคะเป็นความรักที่ไม่มีทะเลาะกันอีกเลยนะคะเวลาคนรักกันอยู่ด้วยกันก็จะมีนะคะ ทะเลาะกันเหมือนลิ้นกับฟันนะคะใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะถ้าจะไม่อยากทะเลาะกันคือ1ไม่ต้องไปหาคนผิดค่ะเวลาที่ทะเลาะกันหงุดหงิดไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะถ้าบรรยากาศตรงนั้นมันร้อนระอุนะคะเราก็เปลี่ยนพลังงานนะคะข้อที่2คือนะคะเราต้องฝึกมองคนรักให้เป็นคนรักนะคะนั่นคือคนรักของเรานั่นคือแฟนของเรานั่นคือลูกของเรานั่นคือนะคะ พ่อแม่ของเรานะคะแล้วเขาก็รักเรานะคะเวลาที่เราคิดแบบนี้มันทำให้เรานะคะ เรียกว่าหยุดฟังความคิดเห็นของเขาคำพูดของเขา นะคะอันไหนที่ดีนะคะเราก็ทำเนาะนะคะอันไหนที่นะคะเราฟังแล้วมันไม่ใช่ก็แค่รับฟังนะคะเราไม่ต้องไปเก็บมาใส่ใจนะคะแค่นี้นะคะความรักของคุณนะคะก็จะไม่ทะเลาะกันอีกเลยนะคะไม่มีวันที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะเวลาคุณมีความสุขนะคะอะไรมันก็ดีนะตามมานะคะโอกาสที่ดีนะคะได้เงินทองนะคะได้อะไรดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็ครอบครัวของคุณนะคะครูหนิงเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคุณทำได้นะคะ